ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะเป็นแก๊งพระเขาบอกออกเดินแล้วก็เรี่ยรายเงินจะตะเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆ
ครับ อืม
บอกจะเอาเงินไปจัดสร้างอุโบสถ แต่ทีนี้พอตรวจสอบไปยังต้นสังกัดที่วัดไม่มีใครรู้เรื่อง สุดท้ายสารภาพเลย เอาเงินไปใช้เองค่ะ ตำรวจนำกำลังไปตรวจค้นที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ซึ่งแห่งเนี้ยถูกปิดไปแล้วนะ จริงๆสั่งปิดไปแล้วเมื่อ2
ครับ
ปีก่อน แต่กลับได้รับแจ้งบอกว่า เอ๊ะทำไมยังเจอพระสงฆ์แล้วก็เข้าออกสำนักปฏิบัติธรรมมีคฤหัสถ์ก็มาเข้าออกกันทุกวันทั้งๆที่ปิดไปแล้ว
อืม
พอไปตรวจสอบดูพระภิกษุสงฆ์8 รูปคฤหัสถ์ชายหญิงอีก 12 คน แล้วก็มีรถกระบะ 6 คัน ติดป้ายเรี่ยรายเอาไว้ข้างๆรถนี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ครับ
ติดแบบนี้เลยทำมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ นอกจากนี้ยังไปเจอขวดเหล้าแล้วก็ขวดเบียร์กินหมดแล้วจำนวนหนึ่งค่ะ ซึ่งบรรดาพระสงฆ์ปฏิเสธบอกไม่ได้ดื่ม ฆราวาสเขามาซื้อกินกันเอง
โอ้โฮเพียบเลยนะเนี่ย
แต่มันเยอะขนาดนี้แล้ว มันไม่น่าใช่อ่ะเนาะ
อ้อเอ๊ะต้องตรวจสอบยังไงดีต้องถึงขั้นไปดูร่องรอยนิ้วมือที่ขวดไหมหรือยังไงกันนะฮะ
ค่ะ
พระเลขาครับบอกว่ามีการตรวจสอบใบสุทธิพบว่าเป็นพระสงฆ์จริงๆนะครับแล้วก็อ้างว่าถูกนิมนต์ให้นั่งมากับรถเพื่อออกเรี่ยไรเงินตามพื้นที่ต่างๆแล้วก็จะยินยอมออกจากพื้นที่เพราะไม่รู้จริงๆว่าสำนักแห่งนี้ถูกปิดคือหมายความว่าพระจริงหลังจากนี้พร้อมจะออกจากพื้นที่ แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมการออกเรี่ยไรเงินแต่ละครั้งนะครับรายได้ต่อวันนะ 3,000 กว่าบาท
โอ้ไม่น้อยนะ
ถ้า 3,000 ต่อวัน 1 เดือนก็ 90,000 นะฮะ ไม่มีใครยอมรับว่าเงินเป็นคนเก็บใครเป็นคนเก็บเงิน แต่ยอมรับว่าเงินที่ได้มาจะเอาไปซื้อข้าวซื้อเครื่องดื่มมาดื่มภายในสำนักปฏิบัติธรรมสุดท้ายข้อหาที่โดนเบื้องต้นก่อนก็คือเปรียบเทียบปรับไปนะครับเกี่ยวกับความผิดตามพรบเรียรายการเงิน
ทีนี้ไปถามทางผู้ใหญ่บ้านค่ะ เขาบอกว่าเขาสังเกตเหมือนกันนะว่าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้จริงๆมันปิดไปแล้ว
ครับ
แต่มันดูผิดปกติ เพราะว่ามีทั้งพระสงฆ์นั่งรถกระบะออกมาแล้วก็ไปเรียรายเงินชาวบ้าน บอกจะเอาไปสร้างพระอุโบสถ แต่ที่สุดแล้วพอไปถามเจ้าอาวาส
อืม
สร้างไหมพระอุโบสถมีจริงๆไหม
ครับ
ท่านบอกไม่รู้เรื่องเลย แล้วหลังจากนี้ท่านก็เลยบอกว่าอยากจะให้ดำเนินการตามกฎหมายให้ได้นะคะ
ครับ
จับกุมให้เรียบร้อยไปหลอกคนแบบนี้ไปหลอกชาวบ้านเขาก็ไม่รู้เนาะ
เออ
ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่
คือ หมายความว่าหลังจากนี้เวลาเราจะทำบุญนะผ้าป่าก็ดีกฐินก็ดีต้องเช็ค
เราต้องดูยังไง อาจจะต้องเช็คไปถึงต้นสังกัดเลยไหมคะ
ถ้ามีเบอร์ถ้ามีชื่อวัดต้องโทรถามก่อนใช่ไหมเขามีงานบุญจริงหรือเปล่า
แต่นี่เขาทำป้ายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
เออเอาระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้